สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเจดีย์จำลองกันนะคะ อยู่ที่โรงแรมแกลเลอรี่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่ในโรงแรมแกลเลอรี่นะคะ ก็จะมีการจัดแสดงนะคะ เจดีย์จำลอง แล้วก็ส่วนที่เป็น ของเก่าๆนะคะ ที่โรงแรมแกลเลอรี่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจดีย์จำลองนะคะ เขาบอกว่าชาวพุทธในประเทศเมียนมามีความเชื่อกันว่านะคะ ถ้าใครได้สร้างหรือว่าบูชาเจดีย์แม้เพียงองค์เดียว หรือเพียงครั้งเดียวในชีวิตหนึ่ง ก็จะทำให้ได้รับอานิสงส์ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ สวรรค์ชั้นที่สองจากสวรรค์ชั้นกามภูมิทั้งหกนะคะ จึงเป็นเหตุให้ในอดีตกว่าร้อยปีมาแล้วนะคะ ที่คหบดีแล้วก็ผู้มีอำนาจ มีฐานะดีในประเทศเมียนมา นิยมสร้างเจดีย์จำลองไว้เพื่อสักการะบูชาภายในคฤหาสน์ เคหสถานของตนนะคะ เพื่อ บรรลุในเจตนานะคะ เมื่อถึงการมาถึงปัจจุบัน อนุชนรุ่นหลังได้เปลี่ยนแปลงทัศนคติ จึงทำให้เจดีย์จำลององค์นี้ได้ตกทอดมาประดิษฐานอยู่ณโรงแรมแกลเลอรี่แห่งนี้นะคะ นี่คือข้อมูล เจดีย์จำลองที่อยู่ที่โรงแรมแกลเลอรี่ของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ เจดีย์ทุกองค์ สร้างจำลองจากองค์จริงนะคะ ซึ่งในปัจจุบันสามารถไปเที่ยวชมได้ที่เมืองหลวงและสถานท่องเที่ยวต่างๆในประเทศเมียนมานะคะ นี่คือเจดีย์จำลองที่มาจาก ประเทศเมียนมานะคะ ที่ จัดแสดงไว้ ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก โรงแรมแกลเลอรี่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ข้อมูลเจดีย์จำลองนะคะ สามารถที่จะ ไปชมเจดีย์จำลองได้ที่โรงแรมแกลเลอรี่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ